ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยในรายการ AdejGsm News ครับผม ก็พบกันแบบนี้เป็นประจำนะครับ ทุกวันศุกร์นะครับ วันนี้เราพบกันวันศุกร์ที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2567 นะครับ ก็ปีใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะถึงกลางเดือนของเดือนแรกนะครับ คือเดือนมกราวันนี้วันที่ 12 นะครับ ก็สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ สวัสดีปีใหม่กันไปแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูซอฟต์แวร์อัปเดตนะครับ มากันทุกค่ายหรือยัง มีค่ายไหนที่ยังไม่มา มีค่ายไหนที่ยังเป็นอาการน่าเป็นห่วงอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ถือว่ามากันพร้อมเพรียงนะครับ แล้วก็หลายๆค่ายนะครับ เริ่มทยอยอัปเดตมาแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นการอัปเดตที่ตามๆกันมานะครับ คราวนี้เนี่ยเราอาจจะต้องมามองว่าถ้าเกิดว่าค่ายอื่นๆเนี่ยนะครับ ยังปล่อยนะครับ การทำงานให้เป็นในลักษณะแบบนี้เนี่ยอาจจะแซง Unlock Tool ยาก <laughs> นะครับ ว่าแล้วเราไปลองดูกันนะครับ ว่ามีซอฟต์แวร์อัปเดตอะไรมาบ้างนะครับ ในสัปดาห์นี้ นะครับ ก็เริ่มกันจั่วหัวกันที่ Unlock Tool เลยละกัน ไหนๆก็พูดถึงแล้วนะครับ ไหนๆก็พูดถึงแล้วก็จัดต่อไปซะเลย หนุมาน GSM เนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายทั่วโลกและประเทศไทยนะครับ ก็นะครับ อัปเดตมา เมื่อวันที่ 1 นะครับ เดือน 5 อ้าววันที่ 5 เดือน 1 โทษทีนะครับ ก็เป็น Samsung Update นะครับ ในส่วนของ Erase FRP แล้วก็ Change CSC Direct MTP Mode นะครับ ก็ถือว่าทำให้การทำงานเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ ในส่วนของการ Unlock FRP เพราะว่าล่าสุดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นMagma Shark Tool หรือค่ายอะไรกับต่างๆ ก็ตามทีนะครับ ที่มีการอัปเดตมาในส่วนของการปลดล็อกนะครับ FRP ของ Samsung เนี่ยตอนนี้ก็จะปิดกันหลายคือไปปิดกันหลายค่ายทำให้การทำงานเนี่ยอาจจะต้องไปพึ่งในการเหมือนกับการแชร์พอร์ตนะครับหรือว่าการซื้อการปลดเป็นรายตัวนะฮะ Unlock Tool ก็อัปเดตมา อันนี้ก็คือในส่วนของ MTP Mode นะครับ ซึ่งก็สามารถช่วยบรรเทานะครับ การทำงานของเราได้ไปเปาะหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดรุ่นไหนที่ทำได้เราก็มาใช้วิธีนี้ สวัสดีครับไตรสิทธิ์สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็คราวนี้นะครับ ถัดจาก Unlock Tool นะครับที่มีการอัปเดตมาในส่วนของตัว Samsung นะครับที่เป็นการปลดล็อก MRP ในโหมดของ MTP Mode นะครับ ก็มา UMT บ้างนะครับ UMT ก็อัปเดตในส่วนของ Samsung เวอร์ชัน0.7 นะครับ Samsung USA Up FRP นะครับ MTP Mode ก็จะเป็น Samsung ที่นะครับที่ เป็นโมเดลที่ลงท้ายด้วย U นะครับ เวลาเราดูโมเดลเครื่องลงท้ายด้วย U นะครับ ก็จะเป็นโมเดลที่มาจากสหรัฐอเมริกานะครับ สวัสดีครับเจ สวัสดีครับผม สวัสดีครับคุณน้องนะครับ สบายดีนะครับทุกท่านปีใหม่แล้วนะครับ แวะมาทักทายกันนะครับ ก็นะครับ ก็จะเป็นเครื่องที่มาจากสหรัฐอเมริกา ซึ่ง หลังๆเนี่ยอาจจะมีไม่มากนะอาจจะมีไม่มาก แต่ก็มีมาบ้างประปรายนะครับ ก็สามารถทำให้ปลดล็อกFRP ได้นะครับในส่วนของ UMT ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นที่เป็นต่างประเทศเนี่ยนะฮะหรือว่าเป็นรุ่นที่มาจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยบางทีการปลด FRP เนี่ยราคาแพงเหมือนกันประมาณ 500-600 บาทเลยทีเดียวนะครับต่อเครื่องนะครับต่อเครื่อง เรามาดู UMT เสร็จปั๊บเราก็ไป โปรแกรม Fix อันนี้จะเป็นลายวงจรนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ทักหาพี่เดชได้นะครับ แล้วก็มีชีต้า ชีต้าก็ถือว่ามาแรงนะครับ หลังจากที่นะครับตอนแรกๆเนี่ยเขาออกมาในลักษณะของรูปแบบตัวโปรแกรมเนี่ยออกมาในลักษณะที่เป็นการล้อของตัว ล้อนี่ไม่ได้หมายถึงว่าล้อเลียนนะแบบแล้วพูดเหมือนกับว่ามันคล้ายๆกับตัว Chimera นะครับ Chimera นะครับแต่อันนี้ก็เป็นชีต้านะครับ ซึ่งนะครับวันนี้ก็ออกอัปเดตมาในส่วนของ Samsung ที่เป็น EDL Mode นะครับ ก็คือปลดล็อก Samsung ในส่วนของตัวเครื่องที่เป็น CPU Qualcomm นะครับ ก็สามารถปลดล็อก FRP ในส่วนของ EDL Mode ได้นะครับ Nokia ก็มาแล้วครับ แล้วก็หัวเว่ยที่เป็น EDL Mode ก็มานะครับ ตัวนี้ถือว่าก็เป็นซอฟต์แวร์ที่เป็น username password นะครับ แล้วก็ซื้อ activate แบบออนไลน์ได้เลยนะครับ แล้วก็มี ในส่วนของ MDM บางรุ่นนะครับนี่นะฮะแล้วก็มี Nokia ออกมานะครับ แล้วก็มี EDL ก็ผมใช้ล่าสุดผมไม่แน่ใจเล่าให้ฟังอย่างเป็น หัวเว่ยนะครับ ปลดหัวเว่ย ID แล้วตัวเครื่องเหมือนชิป demise นะครับก็คือเหมือนชิปมีการเสียหายเนี่ยนะครับก็ต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวแก้เป็นตัวเดียวนะที่ทำได้ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับนะครับถัดมานะครับถัดมาจากชีต้านะครับถัดมาจากชีต้านะครับก็จะเป็น Borneo Schematic Borneo ที่อัปเดตตลอดนะครับอาจารย์ไม้ของเรานะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายประเทศไทยนะครับก็ทักหาอาจารย์ไม้ได้นะครับถ้าเกิดว่าท่านใดที่สนใจลายวงจรในรูปแบบของเครื่องที่เป็น Android นะครับเป็น Xiaomi Infinix Oppo Vivo Huawei นะครับแต่ถ้าจะต่อ ZXW ทักหาพี่เดชได้เลยนะ <laughs> ขายมานาน ZXW นี่อยู่มาเป็น 10 ปีแล้วนะครับ ถ้าเป็นสาย iPhone รู้ดีว่าจำเป็นจะต้องใช้ตัว ZXW นะครับ เพราะว่าลายวงจรนั้นเนี้ยเขาทำมานานแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะขยับขยายไปพวก Oppo Vivo Huawei Xiaomi ก็ Borneo Schematic แนะนำทักหาอาจารย์ไม้ได้เลยนะครับ ZXW ทักหาพี่เดช Borneo ก็ทักหาอาจารย์ไม้หรือ Profix ก็ โปรแกรมฟิกก็พี่เดชก็มีนะครับแล้วก็มีหลายค่ายขายเกือบหมดทุกค่าย JC ก็มีนะครับแล้วแต่นะครับก็ทักหาได้นะครับทักสอบถามกันได้อ่ะอัปเดตอีกแล้วในส่วนของ UMT นะครับ UMT สวัสดีครับพี่น้อยแหมติดตามผมติดตามพี่เขาทุกเช้าตื่นมาวิ่งแต่ตีสี่ <laughs> นะครับ นะครับ UMT นะครับ UMT นะครับอัปเดตอีกแล้วในส่วนของ MTK นะครับในส่วนของ MTK นะครับเรามาดูซิว่าอัปเดตอะไรก็จะเป็น vivo นะครับ vivo Patch Security นะครับ New Patch Security นะครับน่าจะเป็น October November นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Oppo V1 V2 ก็ออกมานะครับแล้วก็มีในส่วนของ Motorola นะครับที่เป็นโมเดล XT นะครับก็มีเพิ่มเข้ามาก็ถือว่ายังอยู่ยั้งยืนยงนะยังอยู่นะยังอยู่นะแล้วก็ไม่หนีหายไปไหนในส่วนของ UMT นะครับท่านใดที่มีตัว dongle อยู่นะครับก็สามารถต่ออายุได้990ต่อปีต่อไว้ใช้ได้หรือว่ามีงานมาแล้วมันไปทางไหนไม่ได้ต้องใช้ UMT ก็ค่อยทักมาต่ออายุได้เลยกับพี่เดชนะครับพร้อมเสมอนะครับอ้าว มาอีกแล้วชีต้าอัปเดตอีกแล้วครับอัปเดตอีกแล้วอัปเดตอะไรไหนขอดูซิอ๋อ bug fix นะครับ add reset FRP Samsung device 2024 security EDL mode นะครับแล้วก็ add factory reset save Samsung device นะครับ2024 security EDL นะอันนี้ก็เพิ่มเข้ามานะครับในส่วนของ EDL นะครับต่อมานะครับ Unlock Tool นะครับ Unlock Tool ก็ตามมาในส่วนของSamsung ที่เป็น USA model นะครับเมื่อกี้ของ Cheetah นะครับอันนี้ Unlock Tool ก็ตามมาเหมือนกันนะครับคือเรียกง่ายว่าเขาไม่ปล่อยที่ผมพูดตอนแรกว่าคือเขาไม่ปล่อยช่องว่างเลยนะครับไม่ปล่อยช่องว่างเลยตัว EDL เขาก็มานะครับตัว EDL ของ Unlock Tool เขาก็มาคือเขาก็ไม่ปล่อยคือมันเป็นการช่วงชิงว่า คือเขาก็ไม่ปล่อยให้ลูกค้าของเขาเนี่ยหลุดมือหรือว่าไปลองค่ายอื่นเลยผมถือว่า ก็เป็นประโยชน์ของผู้บริโภคอย่างเรานะครับ ก็เป็นประโยชน์ของผู้บริโภคอย่างเรานะครับเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำให้กับมือใหม่หลาย ๆ ท่านนะครับ ในส่วนของ Octopus FRP Tool Dongle นะครับ ตัวนี้ก็เน้นในส่วนของการปลดล็อก FRP อย่างเดียวนะครับ เป็นของค่าย GSM Server นะครับ เป็น Octopus FRP เน้นปลด FRP อย่างเดียว ตัวนี้ก็มาแล้วเหมือนกันเห็นไหมครับ Reset FRP via Qualcomm Edl Mode นะครับ มาเหมือนกันหมดนะครับ และ EDL ตัวใหม่อันนี้เนี่ยไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องแกะเครื่องนะครับ ไม่ต้องแกะเครื่องจิ้มนะครับทำสายนะครับทำสายแล้วก็จัดได้เลยนะครับทำสายแล้วก็จัดได้เลยอ้าวนะครับ อีกตัวหนึ่ง TFM นะครับ ก็มาอยู่นะครับ TFM ก็มาอยู่ TFM นี่แต่ก่อนดังมากนะครับ ดังมากๆในส่วนของ vivo นะครับ ในการ flash downgrade นะครับ เครื่องvivo นะครับ แล้วก็ flash ไฟล์ Original นะครับ แล้วก็ flash downgrade นะครับโอ้โหเราทำกันเยอะนะครับ ตอนนี้เขาก็เพิ่มมาในส่วนของ QC Tab นะครับ ก็มา EDL ใช่ไหมครับ แต่ละค่ายทุกค่ายจะต้อง ไม่ต้องทำการบ้านตลอด ต้องมาค่ายหนึ่งมาอีกค่ายหนึ่งก็ต้องมานะครับ อันนี้ก็ Improve นะครับ Samsung Odin Flasher Partition อ้าว อันนี้ <laughs> นึกว่าจะออกตัว Samsung FRP แม่นะครับ Android Tab นะครับ แล้วก็ QC Mode นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ Qualcomm ที่เป็น FRP ก็อัปเดตมาเช่นเดียวกันนะครับคราวนี้ทุกค่ายเนี่ยทำงานหนักแน่นะครับ บอกเลยว่ายังไงก็ต้องทำงานหนักนะครับอ้าวเรามาดู Octopus Samsung Software นะครับ ก็เช่นเดียวกันเมื่อกี้ออกอัปเดตในส่วนของตัว Octopus FRP ผมถามว่าทำไมผมถึงแนะนำให้ใช้ Octopus FRP เพราะว่าเราส่วนใหญ่งานเราที่เจอคืองานปลด FRP นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราซื้อ Samsung ที่เป็นตัวOctopus Samsung มันก็จะแพงนิดนึงนะครับมันก็จะแพงนิดนึงนะแต่แล้วก็ใช้ได้แต่ Samsung แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อ Octopus ที่เป็น Octopus FRP มันมีทั้ง vivo Oppo มีรุ่นกับทุกรุ่นยี่ห้อหัวเว่ยเวลาค่ายนี้เขาอัปเดตอะไรออกมา เขาก็จะเอาไปใส่ในส่วนของ FRP เนี่ยถ้าเกิดมันใส่ได้เขาก็จะไปใส่ใน Dongle Octopus FRP ซึ่งคนที่นะครับเป็นหน้าร้านทั่วๆไปเนี่ยก็จะปลดส่วนใหญ่ก็จะปลดในส่วนของ FRP ซะเป็นส่วนมากนะครับ เพราะว่าแฟลชหรือว่า เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยเจอแล้วเครื่องที่เป็นเหมือนกับซอฟต์แวร์มีปัญหาเครื่อง hang เครื่องค้างรุ่นเครื่องรวนต้องมาแฟลชใหม่ อันนี้น้อยลงไปแล้วน้อยน้อยลงไปแล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็จะเจอ FRP เป็นส่วนมาก ผมก็เลยแนะนำลูกค้าที่เป็นมือใหม่ว่าเอ้พี่ dongle ตัวไหนก็เป็น dongle Octopus FRP อ่ะเรียบร้อยไปนะครับในส่วนของ GSM Forum เรามาดู Mart View นิดนึงนะครับ Mart View ต้องแวะเข้ามาเยี่ยมนิดนึงนะครับ มีอะไรใหม่ไหมนะครับ คือจริงๆก็รอในส่วนของ UEFI แต่ก็เลิกรอไปแล้ว เพราะว่าตอนนี้มันได้แล้วนะครับ BROM มันกลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ ก็เลยไม่ต้องรอในส่วนของ e l a s t m e นะครับ ก็ตอนนี้ก็ปล่อยเกียร์ว่างอยู่นะครับในส่วนของ ISP แต่กำลังจะทำต่อในส่วนของตัว Samsung ที่เป็นการปลดรายเดือนในส่วนของ solution ที่เป็น Complete 11 นะครับกำลังจะทำมาอ่ะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Mart View นะครับอ่ะเรามาดูสปอนเซอร์ของเรานะครับ JMAX นะครับเสี่ยเจมนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ แบตเตอรี่นะครับ มีมอกนะครับ ทักถามได้มีมากมายหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ หลายรุ่นทักไปคลิกไปที่ www.jmax.com ได้เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปดูราคาไม่ว่าจะเป็นหน้าจอหรือราคาแบตเตอรี่เนี่ยเข้าไปดูได้เลยนะครับ แล้วก็อะไรมากมายนะครับ ลูกค้าของเราเห็นไหมครับ สั่งจนได้ชั้นไปโชว์วางของแน่นๆ สวยๆ เวลาถ่ายรูปมาเป็นไงครับ แน่นๆ นี่นะครับ ก็อะไรมีหมดนะครับ ของใหม่ๆก็เข้ามาตลอดนะครับ ทักหาเสี่ยเจมได้เลย www.jmax.com นะครับ ผมทิ้งรายละเอียดไว้ให้ที่แชทเรียบร้อยแล้ว งานใหญ่งานหนึ่งที่จะต้องประชาสัมพันธ์ก็คือ งานชวนช่างวิ่งนะครับ เป็นชวนช่างวิ่ง 2 นะครับ หลาย ๆ ท่านในนี้ที่กำลังดูไลฟ์สดอยู่นะครับ ท่านใดยังไม่ได้ขยับลุกขึ้นจากโต๊ะนะครับ ออกมาวิ่งก็เรียนเชิญได้เลย สมัครฟรีนะครับ สมัครฟรี วิ่งจบได้อะไรพี่ได้เสื้อนะครับ ได้เสื้อนะครับ ได้แจกเสื้อฟรีนะครับ แจกเสื้อชวนช่างวิ่ง 2 ฟรีนะครับ แล้วก็ช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยนะครับ การออกกำลังกายในส่วนของการวิ่งเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาบางท่านเนี่ย400 ไปแล้วนะครับ บางท่านเนี่ย350 ไปแล้ว ถือว่านะครับเป็น อีกหนึ่งกิจกรรมที่ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนของ เพื่อนๆชาววงการ มือถือนะครับ จัดงานวิ่งเป็น virtual run แบบนี้นะครับ virtual run ก็คือการวิ่งนะครับแบบออนไลน์นะครับ ส่งผลทยอยส่งผลนะครับ เก็บสะสมระยะทางนะครับ ให้ได้ครบตามกำหนดนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักไปที่เพจได้เลยนะครับ ชวนช่างวิ่งสมัครได้เลยนะครับ สมัครฟรีนะครับ วิ่งจบแจกเสื้อฟรีนะครับ สปอนเซอร์ของเราไม่ว่าจะเป็น JMAX เจลีฮิม FD นะครับนะฮะก็นะครับพร้อมที่จะแจกหนุมาน GSM แล้วก็ตัวผมเองก็จะเป็นลงไปเป็นสปอนเซอร์ไปด้วยนะครับพร้อมที่จะแจกเสื้อเนี่ยให้กับทุกท่านนะครับ 690 กิโลกิมมิคคือกรุงเทพเชียงใหม่ ถ้าวิ่งจบงานนี้เนี่ยยังไงยังไงไม่มีรถไปเชียงใหม่ก็วิ่งไปได้นะครับ แต่จะถึงเมื่อไหร่อันนี้ว่ากันอีกทีหนึ่งอ้าวนะครับอ่ะมาถึงหนุมาน GSM นะครับฝากคอร์สหน่อยนี่อันนี้เราเรียนกันทุกวันพฤหัสนะครับ ผมก็จะเน้นสวัสดีครับ ชาเขียว สวัสดีครับผมนะครับ ก็เน้นย้ำแบบนี้นะครับว่า หนุมาน GSM เนี่ยเราเป็นกลุ่มเกี่ยวกับ สอนเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ สอนเกี่ยวกับซอฟต์แวร์เราก็จะเรียนสดนะครับ กันทุกวันพฤหัสนะครับ ช่วง3ทุ่มนะครับ ประมาณถึงประมาณ5ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่ง ตี 2ตี 3ก็เคยมาแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับเราก็เรียนกันนะครับ แบบนี้ต่อเนื่องมาขึ้นปีที่ 3 จะปีที่ 4 แล้วนะครับ ก็มีเรื่องอะไรอัปเดต มีอะไรอัปเดต มีงานที่ค้างค้างหรือว่ามีปัญหาสงสัยเนี่ยเราก็จะมาเจอกันใน Zoom นะครับ ถือว่าสัปดาห์ละ 1 ครั้งนะครับ ก็เป็นการ สร้างสัมพันธ์ที่ดีด้วยนะครับ ระหว่างกลุ่มช่างนะครับ เราอาจจะเป็นกลุ่มเล็กๆ ก็กลุ่มไม่ใหญ่มากนะครับ เราก็พยายามจะปรับความเข้าใจนะครับ แล้วก็พยายามจะอัปเดตข้อมูลต่างๆนะครับ ก็มาพูดคุยกันในการเรียนการสอนนะครับ เราจะเรียนก่อนแล้วก็พูดคุยแล้วก็เคลียร์งานเคลียร์งานแล้วก็พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่นะครับ ก็มาเมื่อกี้เรา ไปดูในส่วนของ Unlock Tool ที่ ปลดในส่วนของ EDL Mode ใช่ไหมครับเมื่อวานเราก็สอนไปนะครับ แล้วก็ทำสายมีเพื่อนคนหนึ่งโชว์ทำสายซะเลยนะครับโชว์ทำสายซะเลยนะครับ เราก็จะเรียนแบบนี้อธิบายกันไปนะครับ ให้เข้าใจนะครับ ก็เหมาะสำหรับท่านที่สนใจจะเรียนนะครับ ในส่วนของการ ทำซอฟต์แวร์นะครับวงการมือถืออ้าวฝากคอร์สฝากคอร์สฝากคอร์สขายของหน่อยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ เชิญได้เลยนะครับ เชิญได้เลยนะครับ ในส่วนของหนุมาน GSM Camp นะครับหนุมาน GSM Camp นะครับ ก็แคมป์1เราผ่านไปเมื่อปลายปีนะครับ แคมป์2เราเริ่มต้นปีนะครับ แคมป์3เราจะปลายปีอีกทีหนึ่งแต่อย่ารอถึงแคมป์3นะครับ แค่แคมป์2นี่ก็พอแล้วนะครับ แคมป์2เนี่ยนะครับ ตอนนี้นะครับท่านที่ลงทะเบียนไม่ว่าท่านที่ลงมาแล้ว หรือท่านที่กำลังจะลง ท่านสามารถเลือกเข้า support ได้1 support นะครับ support อันนี้คือเป็นกลุ่ม support Facebook นะครับ เรามีให้ท่าน 1 กลุ่มอยู่แล้ว เวลาท่านเรียนจบเนี่ยนะครับรายละเอียดเนื้อหาการเรียนการสอนบางท่านลืม กลุ่มนั้นเป็นกลุ่มที่ใครลงทะเบียนเรียนได้เรียนได้เข้าอยู่แล้ว เป็นเนื้อหาย้อนหลังให้เข้าไปทบทวนได้ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่แถมให้ตอนนี้ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มหนุมาน GSM กลุ่ม ISP JTAC Solution กลุ่ม Face ID กลุ่มเทคนิคงานซ่อมพื้นฐานนะครับ หรือกลุ่มเทคนิคงานพื้นฐานของช่างซ่อมมือใหม่ จากหน้าโต๊ะของบอยแว่นนะครับท่านสามารถเลือกได้ 5 กลุ่มนี้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็ได้ท่านเลือกเลยเข้าฟรีนะครับ 1 ปีนะครับ ก็เอาไว้ดูแลกันหลังจากที่เรียนจบ เพราะนั้นเนี่ยท่านลงทะเบียนเข้าแคมป์ปุ๊บเรียนจบ ท่านจะรู้แล้วว่าตัวท่านเองเนี่ยจะไปทางไหน สมมุติว่าอุ้ย Face ID น่าสนใจ อาจารย์ไอซ์สอนดีนะครับ แล้วก็ดูท่าทางทำเงินได้เยอะ ขอเข้า Face ID แล้วกันท่านเลือกได้ 1 กลุ่มฟรีๆ แต่ละกลุ่มเนี่ย 2,000 กว่าบาทนะครับ บางเรื่องเนี่ย เรื่องจริงบางเรื่องพูดไม่ได้นะครับ ค่าอบรมเรา 7,990 จริงนะครับ อันนี้นะครับ แถมกลุ่มไปแล้ว 2,000 กว่าบาท เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือประมาณ 4,000 กว่าบาท เนื้อหาที่สอนไม่ว่าจะเป็นลอกจอ ไม่ว่าจะเป็น Face ID ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนแบตขึ้น เปลี่ยนแบตขึ้น 100% เปลี่ยนหน้าจอไม่โชว์นะครับแล้วก็การ read ค่าล่าสุดอัปเดตมาให้แล้วนะครับจากเครื่องที่เปลี่ยนหน้าจอไปแล้วลูกค้าเปลี่ยนหน้าจอจากร้านอื่นไปแล้ว True Tone ไม่ขึ้นเราสามารถทำให้มันขึ้นได้นะครับแล้วก็ในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับในส่วนของ ISP ของอาจารย์บอมแล้วก็ทีเด็ดอีกอันหนึงก็คืออาจารย์ไม้ในส่วนของงานซ่อมหน้าร้านนะครับซึ่งเป็นประสบการณ์ตรงนะครับบางเครื่องวนไปทั่วเขตพระนครแล้วนะครับก็มาจบที่นี่ ค่ะอาจารย์ไม้ทำยังไงนะครับอาจารย์ไม้ทำยังไงนะครับอาจารย์ไม้ทำยังไงนะครับลองดูนะครับลองดูเรา1 ปีลองสักครั้งหนึ่งลองเปิดใจท่านอาจจะเคยไปเรียนคอร์สอื่นหรือที่อื่นมาครับอาจจะยังไม่เคยเรียนของเรานะครับบางเรื่องเรื่องจริงบางเรื่องเราพูดไม่ได้นะครับแต่ให้ท่านลองพิจารณาด้วยตัวท่านเองวกกลับมาที่ตัวเองนิดนึง <laughs> ใกล้จบแล้วก็เหมือนเดิมนะครับเมื่อเช้ามีโอกาสตื่นเช้านะครับของขายตามปกตินะไม่ได้ว่าวิ่งแล้วไม่ขายของนะขายของตามปกติทักได้อะไรที่เอ้ยไม่ได้ลงหรือเปล่าพี่เดชตัวนี้มีหรือเปล่าทักมาถามได้เลยนะครับทักมาถามได้เลยยินดีให้บริการนะครับยินดีให้บริการนะครับก็ท่านใดยังไม่กดติดตามหน้า Facebook กดไว้เลยนะครับหน้า Facebook ผมธีรเดชวิชัยกุลนะครับ ท่านใดมาขอเป็นเพื่อนคือผมต้องบอกเลยว่าเพื่อนเนี่ยมันเต็มนะครับเพื่อนเต็มแน่นอนเพราะนั้นเนี่ยกดติดตามเอานะครับแล้วก็มีอะไรมีข่าวสารอะไรอัปเดตเราก็มาว่ากันนะครับ มาดูกันนะครับอ่ะล่าสุดนะครับเห็นหลายๆท่านก็โพสต์แล้วนะครับ iRemoval นะครับ ตัว Pro นะครับตอนนี้ติดตามให้อยู่นะครับในส่วนของการ bypass iPhone รุ่นใหม่ๆนะครับรุ่นใหม่ๆซึ่งต้องรอดูนะครับว่าเงื่อนไขเป็นยังไงราคาเป็นยังไงจะออกเมื่อไหร่เดี๋ยวตามให้นะครับไม่กลัวไม่ต้องกลัวตกข่าวนะครับมาแน่นอนนะครับมาแน่นอนแต่เมื่อไหร่ที่อัปเดตเราก็จะรีบแจ้งไปนะครับตอนนี้ยังนะครับตอนนี้ยังนะครับตอนนี้ยังไม่มีนะครับอ้าวโอเคนะครับสมควรแก่เวลานะครับสมควรแก่เวลานะครับก็ฝากทุกท่านนะครับที่ดูไลฟ์สดของผมนะครับสวัสดีครับมนูเสียดายอ่ะไปวันนั้นไม่ได้แวะไปหา <laughs> เสียดายได้เลขเด็ดหรือเปล่าเห็นแวะไปคำชะโนดมามีเลขทักหาอาจารย์ inbox เลยนะถ้ามี <laughs> นิดนึงนิดนึงนิดนึงนี่เสี่ยงโชคเสี่ยงโชคนิดนึง นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านก็ฝากด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเห็นไลฟ์สดของพี่เดชเนี่ยดูแล้วมันมีประโยชน์มีสาระนะครับไม่เว่นเวอร์นะครับ <laughs> แล้วก็ไม่เพ้อฝันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดอะไรได้กดนะครับฟรีนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมเช้ามาเนี่ยก็นั่งกดไลค์ให้เพื่อนๆไปนะครับเพราะว่า Facebook เนี่ย เขาก็มีกฎว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ไปกดไลค์ให้ใครคนอื่นก็จะมองไม่เห็นเรา นี่นะครับมันเป็นแบบนี้นะครับมันเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็นะครับช่วยกันนะครับช่วยกันนะครับ ก็นะครับสมควรแก่เวลาขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังรายการ สัปดาห์หน้าเราพบกันอีก ยังไม่แน่ใจว่าสัปดาห์หน้าจะบายพาส iPhone ได้ไหมนะครับรุ่นใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวเรามาคอยติดตามกัน สัปดาห์นี้ลากันไปก่อน อย่าลืม JMAX นะครับสั่งได้นะครับ แบตเตอรี่หน้าจอนะครับอะไหล่อุปกรณ์ซ่อมโทรศัพท์มือถือ ชวนช่างวิ่ง 2 อย่าลืมนะครับ สมัครได้ลุกขึ้นจากเก้าอี้มาออกกำลังกายกันนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งหนุมาน GSM Camp 2 งานนี้เอาเครื่องไปจบงานเองนะครับ ไปทำงานเองนะครับ จบงานเสร็จกลับบ้านโชว์เมีย นี่ตัวนี้ลูกค้าส่งมา Face ID จบงานได้แน่นอน 3,000 4,000 ค่าอบรม 7,000 เข้ากลุ่มฟรีไป 2,000 เหลือ 4,000 กว่าบาท เหลือ 4,000 กว่าบาท จบงานเครื่องเอาจอไปลอกกระจก เผลอๆคืนทุนตั้งแต่ยังไม่ถึงล้านแล้ว <laughs> ฝากไว้ฝากไว้นะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ขอบพระคุณครับผมพบกันใหม่วันศุกร์หน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ